มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างของเรื่องมันก่อนเราเกิดมา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้ มันก็มีอยู่แล้ว กำลังเราเกิดมาปรากฏอยู่ในบัดนี้ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้ธรรมารมณ์เหล่านี้มันก็มีอยู่แล้ว เราจะตายไปซะแล้วรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้มันก็มีอยู่แล้ว เราจะไปเป็นเจ้าของมันไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ของใครมันเป็นของกลางๆถ้าเราไปเป็นเจ้าของก็ของกลางท่านเป็นยังไง เราก็จะสนุกนะสิไอ้นี่เห็นจะสติวิการไปซะแล้ว เราไปในทะเลแล่นเรือใบเรือกลไปก็ตามเรือสมุทรใหญ่เรือกลไฟใหญ่ก็ตาม พอไปถึงทะเลเราก็ดีอกดีใจเขาเราะร่าเริงที่นี่ของข้านี่ของข้าไม่ใช่ของใครของข้าแต่แท้ใครจะมายุ่งไม่ได้ทะเลของข้าน้อยนะมันไปถือเอาทะเลไปแล้วเป็นของของมันเอาก็สิ เราจะว่าไงอ่ะ อีกคนหนึ่งไม่ฉะนั้นเข้าไปในป่าใหญ่ๆมันก็ยิ้มหัวเราะร่าเริงจะไอ้ป่านี่ของข้าป่าของข้าเอาละสิเอาละสิเราจะว่าไงมันไอ้นี่คนยังไงเนี่ยวะ หากว่าหญิงก็ไอ้นี่มันเป็นยังไงเนี่ยวะชายก็เป็นยังไงเนี่ยวะสติมันจะมีการไปซะแล้วละเจ้านั่นแน่เราก็หาว่าเท่านั้นก็นะ เพราะทะเลเป็นของใครมันก็เป็นของกลาง ใครไปเอามันได้ป่ามันก็เป็นของกลางใครจะเอามันได้ตอนนี้มันไปเรือบินในอากาศไปพบอากาศว่างๆโอ้โหเราร่าเริงบันเทิงใจอากาศนี่ของข้าของกูใครจะมายุ่งไม่ได้มันก็ถือมันมั่นคงทีเดียว เราก็จะเอาอีกแล้วไอ้นี่ไม่ได้การแล้วเว้ยจะต้องระวังจะโจรเครื่องบินไปแล้ววะ มันเลยตัวไปแล้วนี่เราก็จะตกใจอย่างนี้ นี่ฉันใด เรามาถือเอารูปเป็นของของเราเป็นยังไงบ้าง ไอ้รูปในของข้ารูปในของข้าละเราจะเป็นยังไงบ้างนึกดูสิ รูปของข้าและรูปใครล่ะฮะรูปสามีภรรยารูปบุตรธิดานี่แหละนะมันจะรูปใครละรูปเกิดโอจารย์เหล่านี้แหละของข้าของข้าแล้วก็ นี่มันจะเป็นยังไงใจคอเป็นยังไงแล้วหรือ เราก็จะไถ่ถามใจคอเป็นไงแล้วนี่ เพราะไม่รู้จักของกลาง ไปถือว่าของข้าไปซะหมด นี่ไปยึดถือเอาอย่างนี้ ยึดถืออย่างนี้ผิดหรือถูก ผิดจากขันติผิดจากความอดทน ขันติไม่ใช่ประสงค์อย่างนั้นขันติอดทนจริงๆอดทนและอดใจด้วย ยินดีในรูปเสียงรักมันรักในรูปรักใคร่ในรูปเสียงให้ใจขาดยินดีก็ยินดีไปรักก็รักไป อดทนเฉยก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะทำเป็นมาทำเป็นไม่เอาใจใส่ซะอย่างนั้นแหละ รูปก็อดทนเสีย เสียงก็อดทนเสียยินดีในเสียงยินดีในกลิ่นก็อดทนเสียยินดีในรสก็อดทนเสียยินดีในสัมผัสก็อดทนเสียไม่ยุ่งกับมันละ ยินดีในอารมณ์ที่เกิดกับใจก็ไม่ยุ่งวางใจเป็นกลางหยุดเฉย ยิ้มแฉ่งซะ อย่างนี้คนมีปัญญา อย่างนี้คนเห็นถูกอย่างนี้คนทำถูกอย่างนี้คนมีขันติอดทน นี่แหละอดทนอย่างนี้แหละใช้ได้ อดทนอย่างนี้แหละไม่ไปไหนละไปนิพพานตรงทีเดียว พออดทนได้อย่างนี้ไปนิพพานทีเดียว นิพพานน่ะเป็นยังไงล่ะท่านจะแสดงให้กว้างเข้าไปกันนี้นะเวลาไม่พอนะมันน้อยจำกัดเวลาหน่อยเรื่องมาก พระผู้มีพระภาคทรงรับสั่งว่านิพพานังปรมังวทันติพุทธาแปลสยามภาษาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงรับสั่งนิพพานว่าเป็นเยี่ยม เยี่ยมยังไง เยี่ยมกว่าทั้งหมด เราอยู่ในมนุษย์โลกนี้ นี่มันก็เป็นหญิงเป็นชายอยู่ในมนุษย์โลกนี้เป็นเด็กเดิมเราก็เป็นเด็ก แล้วก็แก่แปรมาเป็นลำดับ เป็นเด็ก ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะเข้าก็รุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะเข้าก็เป็นหนุ่มเป็นสาวนะเข้าก็เป็น คนมีเล่ามีเรือน นะเข้าก็เป็นคนแก่แปรไปเป็นตาเป็นยายไปแล้วแปรไปอย่างนี้ นี่เราอยู่ในมนุษย์โลกมันแปรได้อย่างนี้นี่มันไม่เที่ยงมันไม่ตรง แล้วมันจะดีหรือไม่ดีเราอยู่ในมนุษย์โลกไม่เยี่ยมนะไม่เยี่ยมล่ะเยี่ยมอะไร เยี่ยมป่าช้าน่ะสิ ประเดี๋ยวก็เผากันเดี๋ยวก็เผากันประเดี๋ยวก็ฝังกันเยี่ยมอะไรล่ะมันไม่เยี่ยมเมื่อไม่เยี่ยมเอ้าตอนนี้ไม่อยู่แล้วในมนุษย์โลกไม่เยี่ยมเลยก็ไปอีกเลยไปไหนจาตุมหาราชไปเป็นเทวดาที่จาตุมหาราชไม่ช้าเท่าไร เทวดามหาราชไปอีกแล้วแบบเดียวกับมนุษย์อีกแล้วดับไปอีกแล้ว อ้าวไม่เอาละไม่เยี่ยมจาตุมหาราชตาวติงสายามาดุสิตนิมาตตีปรณิมิตวัตตีแบบเดียวกันหมด ไม่เอาพวกนี้ไม่เอาเลยยุ่งนักเรื่องชั้นกามาเรื่องชั้นกามาภพนี่ ไปซะรูปภพไปเป็นรูปพรหม พระมปาริสชาพระมโรหิตามหาพรหมาปริตาเป็นชั้นๆขึ้นไปอปมานาภาพัสนาภาปริกุภามาตภาตุกินกาเวหปลาสัญญีตตาอวิหาตปาสุทัสสาสุสีกนิตกา16ชั้นทีเดียวไปอยู่ถ้าจะเป็นไปเป็นพรหมทั้ง16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ก็แปลแบบเดียวกันพอสิ้นอำนาจรูปฌานแล้วก็ต้องไปเกิดมาเกิดอีกไม่เที่ยงไม่แน่ไม่เที่ยงไม่แน่แปรผันทั้งนั้นไปเกิดเป็นอรูปพรหมเถอะอากาสานัญจาวิญญาณัญจากินจัญญาเนสัญญานาสัญญานะไปถึงเนสัญญานาสัญญาท่านบอกว่า 84,000 มหากัปนั่นแหละไปนอนสุขสบายอยู่ 84,000 มหากัป ถึงสุขนานกันนั้นก็ช่างเถอะถึงครบ 84,000 มหากัปแล้วพรหม อรูปพรหมไปอีกแล้วต้องเร่ร่อนไปอีกแล้วไม่เลิศไม่ประเสริฐพวกเหล่านี้ แปรผันอยู่อย่างนี้ไม่เยี่ยม ตอนนี้ไปนิพพานเถอะนะ นิพพานอยู่ที่ไหนล่ะ รู้จักเราภพสามที่เราอยู่นี่ ที่เราอยู่นี่ภพสามนี่ชั้นมนุษย์ สูงขึ้นไป จากมนุษย์นี่ 42,000 โยชน์ถึงชั้นจาตุมหาราชสูงขึ้นไปจากอีก 42,000 โยชน์ถึงชั้นดาวดึงส์อีก 42,000 โยชน์ถึงชั้นยามาสูงไปสูงขึ้นไปอีก 42,000 โยชน์ถึงชั้นดุสิตอีก 42,000 โยชน์ถึงชั้นนิมมานรติอีก 42,000 โยชน์ถึงปรินิมิตวสวัตตีขึ้นไปชั้นพรหม 5,508,300 โยชน์โน่นพระมปาริสัตชาพระบริตาเท่าๆกันไปจนกระทั่งอกนิฏฐกาเท่าๆกันไปสูงขึ้นไปขนาดนั้นหรือว่าต่ำลงไปกว่านั้น ในมนุษย์โลกนี่ต่ำกว่ามนุษย์โลกลงไปก็ นรกสันติกาลตุสังฆาตะโรรมนมหาตโรมนตาปามหาตาปะเวทีขอบภพข้างล่างในสัญญานาสัญญานะขอบภพข้างบน สูงเท่าไรกว้างเท่าไรก็ระยะเท่ากันนี่เขาเรียกว่าภพสามเรารู้จักภพสามเท่านี้แล้วแล้วก็เราจะไปนิพพานละตัวนี้ ไปนิพพานต้องสูงกว่านี้ นิพพานก็เท่าเท่ากับภพสามนี่แหละไม่โตกับภพสามเท่าเท่ากับภพสามนี่ จะไปนิพพานละ ต้องเอาเชือกสักเส้นหนึ่ง ผูกเข้าขอบภพข้างบนนั่นชั้นเนสัญญานาสัญญาตนะนั่นนะ แล้วก็ปล่อยลงมาถึงอเวจีนั่น ขอบภพข้างล่าง แล้วก็เกี่ยวไว้ข้างขอบภพข้างล่างแล้วผูกไว้ ภพขึ้นมาอีกเที่ยวหนึ่งถึงเนสัญญานาสัญญาตนะขอบภพข้างบนแล้วปล่อยมาอีกเที่ยวหนึ่งถึงขอบภพข้างล่างอีกถึงเวจีอีกจะไปนิพพานแล้วนะจับปลายเชือกนะเขายืดขึ้นไป ยืดขึ้นไปจนกระทั่งสุดเชือกสามเท่าของภพสามนั่นแหละถึงขอบล่างของนิพพานพอดีจ้ะ ถึงขอบล่างของนิพพานพอดีจ้ะที่เรียกว่านิพพานนะสองอย่างนะ อายตนะนิพพานอย่างหนึ่งแล้วก็พระนิพพานอย่างหนึ่ง ให้รู้จักอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักเลอะเทอะแล้วก็เอาละเถียงกันปนปีละ อายตนะนิพพานน่ะ ที่อยู่ของพระพุทธเจ้าท่าน อายตนะเขาแปลว่าดึงดูดหรือแปลว่าบ่อเกิด อายตนะเขาแปลว่าดึงดูดหรือแปลว่าบ่อเกิดบ่อเกิดของตาดึงดูดรูป บ่อเกิดของหูดึงดูดเสียง บ่อเกิดของจมูกดึงดูดกลิ่นบ่อเกิดของลิ้นดึงดูดรส บ่อเกิดของกายดึงดูดสัมผัสบ่อเกิดของใจดึงดูดธรรมารมณ์มาดึงดูดอย่างนี้ อายตนะภพสามนี่มันดึงดูดเหมือนกัน กามภพดึงดูดพวกติดในกาม รูปภพดึงดูดพวกติดรูปติดรูปแล้วก็ต้องไปอยู่ชั้นนั้นอรูปภพดึงดูดพวกติดอรูป ไปติดไปอยู่ชั้นนั้น ส่วน อายตนะนิพพาน อายตนะนิพพานน่ะเป็นอายตนะอยู่อันหนึ่งสำหรับดึงดูดพระนิพพาน เพราะว่าใครทำมาปฏิบัติหมดกิเลสเข้าเป็นมนุษย์ไปนิพพานไม่ได้มีกิเลส เป็นกายทิพย์ไปไม่ได้มีกิเลสเป็นกายทิพย์ละเอียดเป็นกายรูปพรหมรูปพรหมละเอียดเป็นกายรูปพรหมรูปไปไม่ได้มีติดอยู่ในกาม ถ้าเป็นกาย รูปพรหมทั้ง16ก็ไปไม่ได้อรูปพรหมทั้ง4ก็ไปไม่ได้ยังติดอยู่ในอรูปฌาน ต้องหลุดหมดพอหลุดหมดแล้วก็ไปนิพพาน พอไปนิพพานนั่นแหละไปนิพพานมีธรรมกายวัดมีธรรมกายหน้าตัก20 วาสูง20 วาเกศดอกบัวตูมใสเป็นกระจกใสยิ่งกระจกกันส่องแล้วนะ แต่กายทำลายขันธ์ปล่อยไอ้กาย17เหล่านี้หมดปล่อยไอ้กาย16เหล่านี้หมด กายธรรมกายธรรมของพระอรหันต์กายธรรมของพระอรหันต์ละเอียดไปนิพพาน ไปนิพพานวิธีจะไปยังไง มันจะยากง่ายอะไร มนุษย์เนี่ยยังยากกว่ากายหนักไปนิพพานน่ะนึกดูกระใจก็แล้วกัน ใจเราคิดเอาสิ ไปนิพพานนั่นก็ใจพอนึกว่าไปนิพพานมันก็ถึงแล้วถึงนิพพานแล้ว มันไปง่ายอย่างนี้ดีนะ นั่นแหละ นิพพานสูงแค่นั้น สูงแค่นั้นแล้วก็เท่ากันกับภพสาม เท่ากันนั่นเรียกว่าอายตนะนิพพาน สำหรับดึงดูดพระนิพพาน กายคำที่วัดหน้าตัก20 วาถึง20 วาแกบอกประตูไปนิพพาน มันไปนิพพานทีเดียวพวกเรานี่ทั้งหมดต้องไปนิพพานเหมือนกันหมดแต่ว่าต่างกับช้ากับเร็วเท่านั้นไม่เหลือเลยแต่คนเดียว ที่แก่ๆแล้วก็ไปนิพพานหมด ปฏิบัติถูกส่วนนะถ้าไม่ถูกส่วนช้านักไม่ไปเหมือนกัน แต่ว่าถึงนานๆนะเข้านะครับมันก็ไป มันไม่พ้นละต้องไปนิพพานทั้งหมดนั่นแหละ ไม่หลงเหลือทีเดียว แต่จะพูดเรื่องไปนิพพานทั้งหมดน่ะ ดูมันจะเหลือวิสัยไอ้คนโกเรเกเสธามันจะไปไม่ได้อ่ะชาติหนึ่งมันเกเรเกเสชาติหนึ่งมันลามกไอ้ชาติต่อไปมันจะดีขึ้นมั่งสิ มันคงมีบุญมั่งสิชาติใดชาติหนึ่งถ้ามีบุญก็มันก็ไปได้ อย่างพวกเรานี่แหละเป็นกษัตริย์มานับชาติไม่ถ้วนแล้วก็มีคนหนึ่งคนหนึ่ง เป็นบ่าวเป็นทาสเขานับชาติไม่ถ้วนมาแล้วก็มีคนหนึ่งคนหนึ่งเกเรมานับผลไม่ถ้วนแล้วก็มีเหมือนกัน ดีมานับผลไม่ถ้วนก็ดีเหมือนกันแต่ว่าลงท้ายมัน ก็ปนเปกันไปอย่างนี้ เสียทุรัตตัวตุรัตตุเรไปอย่างนี้ เพราะอะไรล่ะ เพราะเหตุนี้แหละ ไม่เยี่ยมภพเหล่านี้ไม่เยี่ยม อยู่ไม่ตลอดพอไปถึงนิพพานแล้ว ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นอย่างใดก็เป็นอย่างนั้นสวยหนักงามหนักสะอาดหนักขึ้นไปคงที่ทีเดียวตาที่โนคงที่ ตาที่โนคงที่ทีเดียวเมื่อคงที่เช่นนี้แหละท่านจึงได้ว่า นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวนิพพานว่าเยี่ยมอายตนะนิพพานก็เยี่ยมพระนิพพานที่เข้าไปในนิพพานก็เยี่ยมเยี่ยมทั้งสองท่านจึงรับรองว่า ปรมังวทันติพุทธาพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าเยี่ยมเยี่ยมจริงๆด้วย นี่ข้อที่สองของโอวาทปาฏิโมกข์ข้อที่สาม นะหิปัพพจิโตปรูปคาตีเป็นนักบวชไม่ฆ่าสัตว์เด็ดขาดเจ้า ถ้าฆ่าสัตว์เป็นนักบวชไม่ได้ถ้าพระเป็นอบัติถ้าเณรศีลขาดฆ่าสัตว์เข้าเป็นเณรไม่ได้หากว่าเป็นเณรไปฆ่าสัตว์เข้าไปไงฆ่าเลือดฆ่ายุงฆ่าไรเข้า มันก็มีแต่เปลือกนอกนั่นสิ ตัวเณรหายไปซะแล้วเหลือแต่คนนั้นคนนี้ไปแล้วเปลือกนอกไอ้ตัวไปซะแล้วตัวหนีไปแล้วตัวหนีไปเหมือนอะไรเหมือนต้นโพที่ตายลงไปแล้วแต่ว่าไอ้ต้นตำลึงมันงามได้ปุ๋ยต้นโพนะมันก็ขึ้นพันต้นโพตลอดไป แต่ใบตำลึงทั้งต้น ใบตำลึงทั้งต้นเถาตำลึงทั้งต้นไอ้ต้นโพตายซะแล้ว เปลือกตกแล้วเถาตำลึงมันพันอยู่เราไปดูไอ้มันต้นโพอาทินไหนได้ไปดูใกล้ๆก็ไอ้นี่มันเถาตำลึงทั้งนั้นเนี่ยต้นโพตายไปแล้วหรือนี่นั่นแหละหากว่าเณร ไปเลี่ยงพล้ำลงไปบี้เลือดบี้ยุงบี้ไรบี้เลนเข้าเอาแล้วศีลไปหมดแล้วเณรหายไปซะแล้วเหลือเจ้านั่นเจ้านี่ไปแล้วล่ะหายหมด นี่มันเป็นอย่างนี้ มารู้ว่าเพราะฉะนั้นเป็นนักบวชไม่ได้ต้องเลิกจากฆ่าสัตว์เด็ดขาดเจ้า แต่ว่าคนจำศีลคนรักษาศีลแปดล่ะ ก็ไปฆ่าเลือดฆ่าลุงยุงฆ่าไรฆ่าสัตว์ก็อีกนั่นแหละ ไม่มีแล้วนุ่งขาวก็ขาวโล่อย่างนั้นเองไม่มีศีลแปดแล้วเท่ากับคนไม่นุ่งขาวแล้วเท่ากับคนไม่โกนหัวแล้ว มันมีหากว่าจะมีก็ ศีลห้า หรือเพียงพลัำแล้วศีลห้าก็ไม่มีซะอีกนี่ถ้าว่าถึงคนรักษาศีลห้าถ้าไปฆ่าสัตว์เข้าหรือลักทรัพย์สมบัติเข้าที่ล่วงประเพณีเข้า หรือว่าไปพูดปดเข้าเสพสุราเข้าหมดอีกศีลหมดอีกข้อใดข้อหนึ่งเพราะฉะนั้น เป็นนักบวชนะ แต่ว่านี่ท่านเฉพาะนักบวชนะ จะบวชเป็นพระเป็นเณรจะบวชเป็นอุบาสิกานุ่งขาวก็ตามเถอะ แต่ว่าฆ่าสัตว์เข้าตัวเป็นให้จำตายแล้วก็ศีลไม่มีนะศีลหายหมดแต่ว่าศีลแปดน่ะ จำเป็นอยู่ เป็นทัณฑกรรมก็มีเป็นนาฏนังคะก็มี เหมือนสมณเณรศีลห้าเบื้องต้นเป็นนาเป็นทันดาเป็นนาฏนังคะละต้องเขาแล้วศีลขาดหมด ถ้าว่าไปต้องตอนปลายล่ะแกหิวเต็มทีแกไปเอาข้าวหลามก็สักกระบอกสองกระบอกเต็มทีแกเข้า แกก็บริโภคอาหารในเวลาวิกาล ไอ้นะบริโภคอาหารในเวลาวิกาลเขาเป็นนาฏนังคะ นาฏนังคะก็ต้องทำโทษ ไปปฏิบัติวัดถากไปถาก ไปล้างตาไปกวาดพื้นอุโบสถหรือไปกวาดพื้นพระเจดีย์หรือไปแก้ไขชำระสะสางที่ให้สะอาดในที่บริเวณพระเจดีย์หรือในที่รูปพระปฏิมากรก็ตามเถอะหรือในเขตวัดก็ตามหรือจะไปทำอะไรก็ตามเถอะแต่ว่าเป็น ปฏิบัติในหน้าที่ของพุทธกิจ ในทางพุทธศาสนา ปฏิบัติรูปพระปฏิมากรหรือปฏิบัติ พระเจดีย์วิหารอันหนึ่งอันใดทำให้สะอาด นั่นแล้วก็ไปทันตกรรมกราบไหว้ซะไม่ลุล่วงต่อไปปฏิญาณตนซะเท่านั้นศีลจะบริสุทธิ์ได้ เขาเรียกว่าทันตกรรม พระน่ะไม่มีไม่พระไปทำเขาเช่นนั้น พระต้องแสดงอาบัติพระหุตาบัติต้องแสดงอาบัติ นิสกีปาจิตีปาจิเทสยทุกกฏทุกขาสิเหล่านี้ต้องไปแสดงอาบัติแสดงอาบัติก็กลับบริสุทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักบวชแล้วยังฆ่าสัตว์อยู่ใช้ไม่ได้การฆ่าสัตว์น่ะ ไม่ใช่ฆ่าทีเดียวตาย ทำลำบากยากแค้นไปตามนาทีหรือทีเดียวตายก็ได้ชื่อว่าฆ่าสัตว์เหมือนกัน หรือทำทรมานไปด้วยประการใดประการหนึ่งจนกระทั่งถึงตายก็เรียกว่าฆ่าสัตว์ถ้าไม่ถึงตายไม่เรียกว่าฆ่าสัตว์ ต้องถึงตาย นี้ปรูปคาตีสมโน ปรูปคาตี นหิปัพพจิโตปรูปคาตี ไม่ฆ่าสัตว์เด็ดขาดทีเดียว จึงชื่อว่าเป็นนักบวชถึงจะนับว่าเป็นนักบวชได้ สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ชื่อว่าเป็นสมณะแล้วก็ ไม่เบียดเบียน สมโนโหติปรังวิเหทยันโตชื่อว่าเป็นสมณะแล้วก็ไม่เบียดเบียนทีเดียววิธีเบียดเบียนเป็นยังไง เบียดเบียนด้วยกายบ้างเบียดเบียนด้วยวาจาบ้างเบียดเบียนด้วยใจบ้างไอ้เบียดเบียนนี่มันกว้างออกไป เบียดเบียนด้วยกายนี่เบียดเบียนยังไงล่ะ นั่งใกล้ๆก็รุกเจ้าของไปมั่ง นั่งรุกเจ้าให้เจ้ารำคาญนอนรุกจะมั่งให้เจ้ารำคาญ อย่างนี้แหละอย่างนี้ก็เขารำคาญด้วยประการใดก็ได้ชื่อว่าเบียดเบียนก็ด้วยประการนั้น หรือทำนารุกที่นาเขาบ้างทำสวนรุกที่สวนเขาบ้างทำไร่รุกไร่บ้างปลูกบ้านปลูกเรือนรุกที่รุกทางกันเหล่านี้เบียดเบียนทั้งนั้นพวกนี้ หรือไม่ฉะนั้น เป็นอยู่ใกล้เคียงกันให้ไม่อยากให้เจ้าไปซะเอาของโสโครกใส่เข้าไปในบ้านจะบ้างอะไรบ้างเหล่านี้เบียดเบียนทั้งนั้น ทำให้เขาเดือดร้อนด้วยกาย จะทำวิธีอะไรก็ทำไปเถอะ ได้ชื่อว่าเบียดเบียนด้วยกาย อย่าทำ <coughs> จะพูดสิ่งใดด้วยวาจา ใช้เหล็กแหลมอยู่ข้างใน เขาว่ามุขสติ เอาเสียงเอาปากนั่นเอาเสียงนั่นมุขสติเอาปากนั่นทำหอกแทงเขา แทงก็พูดเสียดแทงเขา พูดเสียดแทงเขาพูดกระทบกระเทียบเขาพูดเปรียบเปรยเขาต่างๆนานาให้เขาเดือดร้อนใจแหละก็ได้ชื่อว่าเบียดเบียนเขา ได้ชื่อว่าเบียดเบียนเขา เบียดเบียนเขาจะเป็นสมณะไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ดีเบียดเบียนคือทางใจคิดเบียดเบียนเขาด้วยประการใดประการหนึ่ง มากมายละคิดเบียดเบียนน่ะ คิดเบียดเบียนมากมายนักเหลือประมาณทีเดียวให้เขาเดือดร้อนด้วยประการใดประการหนึ่งจะคิดอย่างหนึ่งอย่างใดคิดไปเถอะลงท้ายว่าเบียดเบียนเขาด้วยใจ เบียดเบียนด้วยกายเบียดเบียนด้วยวาจาเบียดเบียนด้วยใจเหล่านี้เป็นสมณะเป็นสมณะไม่ได้ ไม่ควรเป็นสมณะทีเดียวไม่ชื่อว่าเป็นสมณะทีเดียว สมณะก็แปลว่าผู้สงบสมณะในทางพุทธศาสนาสันตินทยาสันตมานัสสาสันตังเตสังขตังติตัง มีอินทรีย์สงบอย่างนั้นแล้วสันตินทรียสันตมานาสาใจก็สงบ สันตังเตสังขตังติตังถึงแล้วซึ่งความสงบทั้งกายทั้งใจ นี่แหละเป็นสมณะ ซึ่งชื่อว่าเป็นสมณะ พระองค์ทรงรับสั่งกับพระราหุลเปิดอกเสียเรื่องนี้เรื่องเบียดเบียนน่ะไม่เบียดเบียนจนราหุล ท่านจะทำสิ่งใดด้วยกายแล้วก็เอาปัญญาเข้าสอดส่องกรองซะก่อนนะถ้าว่าร้อนเราเราก็อย่าทำร้อนเขาอย่าทำร้อนทั้งเราทั้งเขาอย่าทำถ้าไม่ร้อนเราก็ทำเถิด ท่านจะคิดสิ่งใดท่านจะพูดสิ่งใดด้วยวาจาต้องเอาปัญญาสอดส่องกรองซะก่อนนะถ้าว่าร้อนเราอย่าพูดร้อนเขาอย่าพูดร้อนทั้งเราทั้งเขาอย่าพูด ถ้าว่าไม่ร้อนแล้วก็พูดเถิด ท่านจะคิดสิ่งใดทางใจถ้าร้อนเราเราอย่าคิดร้อนเขาอย่าคิดร้อนทั้งเราทั้งเขาอย่าคิดถ้าไม่ร้อนเราร้อนเขาเราก็คิดเถิด อย่างนี้สอนอย่างลูกทีเดียวสอนอย่างเปิดอกทีเดียว นี่พระบรมนายกแม้ถึงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว วางหลักฐานไว้เช่นนี้ เราอยากเป็นลูกพระตถาคตเจ้าแล้วก็ต้องอย่างนี้เดินแบบอย่างนี้ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอย่างนี้ไม่ให้เบียดเบียนใครผู้ใดผู้หนึ่งเต็มมาตัวถ้าปลายผมปลายขน ให้บริสุทธิ์ทีเดียวทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนี่แหละ เป็นลูกพระตถาคตเจ้าทีเดียวให้แน่นอนอย่างนี้นะ นี่ เรียกว่า สมโนโหติปรังวิเหทยันโตสี่ข้อจบพระคาถาต้น คาถาที่สองรองลำดับลงไปก็อีกนั่นแหละสัพพปาปัสสะอกรณังไม่ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาตลอดถึงใจนี่พระวินัยปิฎกนะ กุศลสูปสัมปทาอย่างกุศลให้ถึงพร้อมทำความดีมีขึ้นด้วยกายด้วยวาจาตลอดถึงใจ นี่พระสุตตันตปิฎกทีเดียว พระสุตตันตปิฎกทีเดียว พระจิตตปริโยทปันนางทำใจของตนให้ใส นี่ปรมัตถปิฎกทีเดียว ปริมาปรสุตตันตปิฎกก็คือศีลสุตตันตปิฎกก็คือสมาธิ ปรมัตถปิฎกก็คือปัญญาจะกว้างขวางออกไปเท่าไรไม่ว่าที่เรียกว่าวินัยปิฎกน่ะ ต้องอยู่ในศีลห้าคัมภีร์อาติกรรมปาจิตี อาติกรรมปาจิตีคือมหาวปฐมสามมนห้าคัมภีร์อยู่ในศีลอันเดียวเท่านั้นแหละ บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจไม่มีร่องเสียเลยอยู่ในห้าคัมภีร์นี่หมด สกิ กุศลสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำกุศลให้ถึงพร้อม หรือทำความดีให้มีพร้อมขึ้น นี่มากน้อยเท่าไรก็ช่าง อยู่ในพระสุตตันตปิฎกสุตตันตปิฎกมีห้าคัมภีร์ สุตตันตปิฎกมีห้าคัมภีร์ทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตนิกายคุตตกนิกายห้าคัมภีร์ ก็อยู่ในความบริสุทธิ์ใจอยู่ในใจอยู่ใจนิ่งใจเป็นสมาธินั่นแหละห้าคัมภีร์ทีเดียว ส่วนปรมัตถปิฎก จิตตปริโยทปันนังทำใจของตนให้ผ่องใส เมื่อใจผ่องใสแล้ว ไม่มีราคีแล้วไม่ขุ่นมัวแล้วอยู่กับใจใสเสมอไปนั่นปรมัตถปิฎกยกเป็นเจ็ดคัมภีร์สังกินีพังบุคลบัญญัติชาติ สังคัมภีร์สังกินีพังบุคลบัญญัติคาถาวัตถุยมกมหาปัฏฐาน เจ็ดคัมภีร์ ภาพปถามหาปัฏฐานเป็นที่สุดเจ็ดคัมภีร์ในเจ็ดในสุตตันตปิฎกนี้ปิฎกปรมัตถปิฎกนี้ ยกเป็นศีลสมาธิปัญญายกเป็นตัวพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในบัดนี้ถ้าจัดเป็นพระธรรมขันธ์ออกไปถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าจัดเป็นปิฎกไปถึงสามในปิฎกสุตตันตปิฎกปรมัตถปิฎก เมื่อจะสรุปยกเป็นตัวแท้แน่นอนมันแล้วอยู่กับใจของตัวนี้เองอยู่ในดวงธรรมในทางการมนุษย์นั่นแหละคือศีลสมาธิปัญญานั่นเองวัดปากน้ำสอนให้เดินในศีลสมาธิปัญญานี่เสมอไม่ได้ไปทางอื่นเลย เมื่อ เดินในดวงธรรมในทางการมนุษย์แล้วจะเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็ต้องเข้าไปในทางศีลสมาธิปัญญา เมื่อจะเข้าไปถึงกายทิพย์ ต้องเข้าไปในกายมนุษย์ละเอียดแล้วเข้าไปถึงกายทิพย์ต้องเข้าไปในดวงศีลสมาธิปัญญา อิมิมุติญาณทัศนะไป เข้าไปถึงจะเข้าไปในกายทิพย์ละเอียด ก็ต้องเดินไปใน ดวงศีลสมาธิปัญญาบุญญาณทัศนะของกายทิพย์หยาบเข้าถึงกายทิพย์ละเอียดมันจะเข้าถึงกายรูปพรหมก็แบบเดียวกันเดินไปอย่างนี้ไม่ได้เคลื่อนคลาดละ นี่ได้ชื่อว่า ในบาทในคาถาที่สองรับรองว่า พระองค์ทรงรับสั่งศีลสมาธิปัญญาย่อย่นสกลพุทธศาสนาว่าสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตประโยชน์ปนังเอตังพุทธานุสาสนังดังนี้ นี่เป็นคาถาที่สาม คาถาที่สองคาถาที่สามเห็นจะหมดเนื้อความจะแล้วเวลาไม่พอ ต้องย่นย่อพอสมควรในเวลาด้วยอำนาจสัจวาจาที่อ้างธรรมเทศนาในโอวาทปาฏิโมกขถาตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบายพอสมควรแด่เวลาว่ารัญยังสรนังนัตถิสิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐของเราท่านทั้งหลาย สรนังเมรัตนตยังพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเราท่านทั้งหลายเอเตนะสัจวัตเทนะด้วยอำนาจความสัตย์ที่ได้อ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกขณา อาตมภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรแด่เวลาสมมติยุติท่านอุปถา โดยอัตนิยังความเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธยังสาธุการังพนามาเส